บริษัท W World Corporation จำกัด หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี ได้ร่วมทุนกับบริษัท Unicorn Business Corporation จำกัด ซึ่งบริษัท Unicorn ก่อตั้งโดย ดรพัฒน์พิชาภา ธนลีลพลิน ประธานกรรมการบริหารและประธานผู้ก่อตั้งให้บริการในการสร้างธุรกิจเครือข่ายออนไลน์และออฟไลน์ โดยมีระบบเครื่องมือสินค้าและการจ่ายรายได้แบบไบนารี ซึ่งตอบโจทย์การทำธุรกิจยุคใหม่ในโลกดิจิทัล มุ่งเน้นการสร้างผู้บริโภค นักขายให้เป็นนักธุรกิจ สร้างให้เป็นนักธุรกิจที่มีคุณค่า และมูลค่าในธุรกิจเป็นของตัวเอง สร้างรายได้ด้วยการสร้างทีม
ดีใจนะคะแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางมิสเตอร์หวังได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของทีมบริหารและความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาท่ามกลางวิกฤตโควิดนะคะเพื่อช่วยแก้ปัญหานะคะให้กับคนไทยนะคะยูนิคอร์นมั่นใจนะคะว่าการจับมือในครั้งนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานะคะให้ประชาชนชาวไทยนะคะแล้วก็สมาชิกยูนิคอร์นทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ
โดยเป้าหมายของบริษัทยูนิคอร์นต้องการสร้างธุรกิจให้มียอดขายเติบโตเป็นพันล้านบาทภายใน สี่ ปี และ สิบ ปีที่หมื่นล้านบาท